คุณต้องตอบก่อนเลยเพราะนี่คือครั้งแรกของรอบกาล่าของคุณคุณ
มองตรงกลางมองตรงกลาง
เออ
พูดออกไปเลยคุณจ๊ะ
พี่ให้หนูตอบทำไมหนูเคยตอบไปแล้ว
ครั้งครั้งแรกของคุณเหรอคุณตื่นเต้นไหม
หนูตอบไปแล้วนะ หนูตื่นเต้นนิดนึงวันเนี้ยตื่นเต้นที่ว่าอุ้ยตอนแรกตื่นเต้นที่ได้ยินว่าเอ้ยเสียงกรี๊ดไง
อ่าไม่แต่รู้ใช่ไหมว่าเขาไม่ได้กรี๊ดเรารู้ใช่ป่ะ
อ่าอยู่ข้างบน ใช่ ตื่นเต้นที่ว่าปกติเวลาเราไปงานอะคนจะกรี๊ดเราไงแต่วันนี้มานะแมนมันก็เป็นงานเรา
เออ เออ
แต่ทำไมไม่มีใครกรี๊ดให้พวกเราอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็มีความแบบตื่นเต้นว่าฉันจะต้องเดินยังไง
<laughs>
งานเราจริงๆหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยกลัวไปหมด
กลัวไปหมดกลัวไปหมด อ่า
เออ อ่ะพี่พี่โอ๊ตอ่ะพี่โอ๊ต
จ๋าก็เออมันเป็นเหมือนหมุดหมายหนึ่งในชีวิตผมแล้ว ว่าหนึ่งปีผมต้องกรี๊ดอีกทีหนึ่งอะไรนะฮะ
กรี๊ดอีกแล้วน่ะ
อ่า
เขากรี๊ดส่งกรี๊ดส่งน้องๆคือเป็นหมุดหมายในชีวิตผมว่าหนึ่งปีผมจะต้องเล่นหนังพี่ยอดหนึ่งเรื่อง
อ๋อ
อ่าอันนี้คือตั้งเป้าไว้เลย
อ้าวไบค์แมนปีละปีละภาค
เออ
อ่า
อีเลียมซิ่ง
อ่า
ด้วย
อาตมาฟ้าผ่า
เออ
อ่า
มานะแมนเห็นมาทุกปีปีละเรื่องปีละเรื่องปีละเรื่อง
เฮ้ย เราไปเราดีลกับ
พี่ยอดไว้
ผมไม่ได้ตกลง
เขาไว้
อ้าว
แต่เขาตกลงกับผม
อ๋อ
เขาทำแบบสัญญาเหมือนโอนลอยเอาไว้
อ๋อ
แล้วผมก็มาเซ็นแล้วกลายเป็นว่าทุกปีก็คือพี่ยอดก็จะติดต่อมาว่าอยากให้เล่นภาพยนตร์หนึ่งเรื่องแล้วก็เรื่องนี้ก็วนกลับมาเจอกันอีก
เออ ก็จะ อ๋อแสดงว่าทุกปีจะมีชื่อโอ๊ตปราโมทย์อยู่ในหนังพี่ยอด
ใช่ใช่ครับใช่ครับมันเหมือนผมไปทำเวรกรรมพี่กับพี่ยอดเอาไว้อะ
โอ้แรงมาก
แล้วแล้วแต่ละเรื่องมันมีความแตกต่างด้วย
ใช่ แต่ละเรื่องก็คือสนุกมากเน็ตมาเชิญมาเชิญเชิญครับเชิญครับอ่านี่ยืนข้างพี่เลยโอเคก็คือแต่ละเรื่องอ่ะพอเป็นพี่ยอดอะครับก็จะเป็นหนัง
อ่ะ
comedy อยู่แล้วแล้วก็เรื่องนี้ก็ได้พี่ต้อมมากำกับด้วยซึ่งผมก็เคยร่วมงานพี่ต้อมอยู่แล้ว
อ่า
เรื่องนี้ก็เลยทำงานกันง่ายครับแล้วก็สนุกมากเพลงเรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่อง เกี่ยวกับ action comedy
อ่า
อ่าน่ารักน่ารักสนุกสนุก
แต่แต่ดูจากตัวอย่างเราก็ร้ายไม่เบา
อยู่แล้ว
อ่ากลัวคนดูจะแบบว่าเฮ้ยยังไงกับเราไหม
ไม่ผมเล่นแบบไม่ต่อเลย ผมเอาความร้ายผมเอาความร้ายที่ผมสะสมเอาไว้ตั้งแต่
เออ
อ่า
เด็กเด็กจำได้ว่าใครมันแกล้งเราผมผมจดจำเอาไว้แล้วผมเอามาใช้ในเรื่องนี้
อ่า แต่คุณต้องไปร้ายกับน้องนายแล้วเขามีแฟนคลับเยอะขนาดนั้นนะ
อ๋อ
แฟนคลับเขารู้ว่าผมรักนาย
อ่า
ผมรับเรื่องนี้เพราะนายณภัทรด้วย
อ่า
ผมรับเรื่องนี้ก็เพราะพี่โอ๊ตด้วย
เพราะผม จริงเพราะผมรู้ว่าเขาบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้พระเอกนายณภัทรผมก็รับเลย
ผมรับเรื่องนี้เพราะผมไม่มีตังค์
ใจเรื่องจริงก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่ผมพูดต่อให้มันหล่อไปก่อน
อะไร
โอ้โหเดี๋ยวรอดูในเรื่องผม หนักกว่าอาไทยเยอะ
ไอ้กะหรี่โชว์
ขึ้น มึงรู้ไหมใช่ว่าเขาไลฟ์อยู่เนี่ย
อะไรนะ
มันตัดไม่ได้นะ
เอ้าโอ้ยคนเขาคงไม่รู้เลยมั้งว่าพี่เป็นคนไง
เออผมขึ้นสลิงโชว์สตันกับนายณภัทรครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วตะกี้ทำไมไม่โชว์
เมื่อกี้ทำไมไม่โชว์โอ้โหอาไทยตีลังกาสามรอบขนาดนั้นใครจะไปโชว์ น้องผมมันวันนี้มันเฉิดฉายมันโดดเด่น
ไม่แย่งซีนน้องไม่แย่งซีนน้อง
น้องพี่ ยอมเด็ดเลยค่ะ จ๋า
ใส่วิกใส่วิก
ใส่วิกเป็นยังไงอะฮะที่ต้องใส่วิกเพราะว่าผมข้างในมันเหลือน้อยแล้ว มันจะได้ดูดกหน่อย
อ๋อ
เอาจริงนะ วันแรกที่ใส่วิกนะเดินไปเดินมาขอประทานโทษเหมือนเซียนหลัง เดินไปเดินมาเหมือนเซียนหลัง
คิดเองหรือเปล่า
เหมือนเซียนหลังจริงผมเหมือนเซียนหลังมากแต่ว่าสนุกมากแล้วก็จริงๆไม่ได้มีแค่ทรงเดียวมีหลายทรงเลยรอไปดูในเรื่องครับ
อ่า
นายณภัทรเรื่องนี้โดดเด่นมากครับ
อ่า
ถ้าคุณไม่เคยเห็นนายณภัทรเล่นบทตลกมาก่อนคุณรอดูในเรื่องนี้ comedy ที่สุดในชีวิตนายณภัทรแล้ว
อ่าอ่ะ
โอ้โห ทุกวันนี้ถ้าสมมติตั๊กบริบูรณ์ยังไม่เกิดเนี่ยพี่นุ้ยดึงไปอยู่ก็มาดีครับแล้ว
อ่า
จริง
พลาดจริง
ทุกวันนี้นายณภัทรเดินไม่ทำเพลงแล้วเดินวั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 นหนึ่ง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 แล้วเนี่ยทุกวันนี้เดินโจ๊ะแล้วโจ๊ะมุกแล้ว
ไม่ได้นะ น่ารักนะน่าดึงแน่นอนเลยเพราะว่าพวกเราเดี๋ยวนี้ต้องชอบแบบตลกตลก
อ่า
ก็น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใส่หล่อด้วยใส่หล่อด้วย
ใช่ถูกต้องด้วย
อ่า
ฮะ โอ้โหงานเยอะคุณนายไม่มีเวลามาเล่นตลกหรอก เนาะ ฝากตัว
นายว่าไงคะ
ครับ
นายว่าไงคะ
ผมไม่ได้แค่หนึ่งหนึ่งนะ
นี่
สอง
สอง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 ทูทูทูนี่เนี่ย เจ๊กมาด้วยมาหมดมาหมด
ใครจะขับพี่นายเหรอ
ขายตะขาบเหรอ
เออเอาเป็นว่าน้องนายเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารัก
โอ้โห
เขาครับผม เขาเป็นคนที่มานะ
อ่า
สมชื่อถ้าเขาอยากเล่นตลกเขาก็ต้องเล่นให้ได้
อ่า
เหมือนทุกวันนี้เขาก็เล่นได้แล้ว
สอบผ่านไหมสอบผ่านไหมคนนี้
ผ่านยิ่งกว่าผ่านครับ
นี่
ตอนนี้เรื่องมุกตลกพอๆผมแล้วเหลือแต่เรื่องหน้าตาที่ต้องพัฒนานิดนึง
อ่า
ให้พัฒนาให้พัฒนา พัฒนามาหาเรา
ไม่แล้วหน้าตาดีของเขาทำไมเราถึงยังโสดล่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
อ้าว
เจ็บ
อ้าวผมผมโสดคนเดียวที่ไหนอะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่กลับก่อนว่าพี่มีธุระต่อ
ไหนไหนบอกว่ารักน้องทำไมชงไปเข้าน้อง
ผมไม่ได้ชงไอ้นี่
อ้าวก็พี่บอกว่าผมโสดอ้าวแล้วโสดมันผิดตรงไหนเล่า
โอเคโอเควัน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 เปลี่ยนเรื่องวัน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 
ไปตั้งทีมกับเขาไป
ฮะ
คุณจอยนางเอกของเรื่อง
กับเรื่องนี้
นางเอกของเรื่องเหรอคะก็เฮ้ยเมื่อกี้เอาจริงๆนางเอกเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากค่ะก็เป็นความแบบเป็นตัวตนของจ้านั่นแหละก็มีความแบบว่าเออแมนแมนแล้วก็ลุยๆเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าทำงานเพื่อผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะเริ่มชินยังไหนนางเอกจ๊ะนงผณีอย่างเงี้ยถ้าต้องมีคำนำหน้าอย่างเงี้ย
ฮะ
มันเริ่มเตรียมใจไว้ยังคำต้องมีคำว่านางเอกข้างหน้าแล้วนะ
คุณต้องมีด้อมแล้วนะคุณต้องมีด้อมแล้วต้องมีแบบเออมีด้อมมีอะไรอย่างนี้แล้ว
มีมีด้อมมีอยู่แต่ก็ยังไม่ได้เข้าด้อมตัวเองเลยตอนเนี้ย
เออ เออนี่เห็นไหม
กลัวกลัวเขามิจฉาชีพดูดเงินไงไม่กล้า
<laughs> ผมไม่กล้าไปกดลิงก์มั่วซั่วเหรอ
ไม่กล้าไปกดลิงก์อะไรเลยตอนนี้
อ่า
เรื่องนี้ในในเรื่องจะโชว์อะไรบ้าง
ในเรื่องเหรอคะในเรื่องจริงๆอ่ะจ้าไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็จะเป็นแบบชีวิตแบบประจำวันของผู้หญิงคนหนึ่งเลยที่แบบว่าเออเรามีจุดมุ่งหมายเนอะที่เราอยากจะช่วยผู้ชายคนหนึ่งประมาณนี้ดีกว่าอ่ะไปที่อาไทยเลยค่ะ
อ่า
เออไปมั้ง
ให้พ่อเลย
เออ
ก็ฝากวัน ที่แปดนะฮะวันพฤหัสที่แปดสิงหาคมนี้นะครับก็ติดตามนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับมานะแมนผมก็จะฝากไว้นี้แหละครับเพราะว่า หนังไทยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนไทยต้องสนับสนุนกันนะครับไม่อยากให้รอยยิ้มหมดไปจากประเทศไทยต้องมาดูมานะแมนดูไปแล้วเนี่ยได้รอยยิ้มด้วยได้ความสุขด้วยและอาจจะได้ไอเดีย หรือว่าการทำงานใดๆที่คุณมานะเขาไปหาทำเนี่ยอาจจะเกิดไอเดียขึ้นมาก็ได้
ในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ความสนุกสนานตลกอะไรแทรกอย่างอื่น
ถ้าเนื้อหาสาระมันต้องมีบ้าง
อ่า
ให้คนดูกลับไปได้อะไรไปบ้างนอกจากรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
อ่านายเป็นไงนายนายเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้มานะแมน
สนุกสนานมากเหมือนเหมือนได้ได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็คนรอบข้างที่แบบเฮ้ยอยู่ในฉากด้วยกันเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เกินจินตนาการนิดนึงคือเราเราติดตามทุกคนเนี่ยคือเป็นระดับแบบแนวหน้าของไทยเลยตลกแล้วเราก็พยายามตามให้ทันโฟกัสให้ทันต้องถามอาจารย์อาไทยตลอดเลยพี่อาไทยทำยังไงดีครับอย่างนู้นอย่างนี้แบบสอนผมหน่อยนะครับพี่กั๊ตอย่างเงี้ยโอ้โห
มันต้องมาเล่นตลก
คือเรากลัวความ comedy เหรอ
คือเอาจริงๆอ่ะสิ่งที่ผมโดน brief อ่ะคืออย่าตลก
อย่าตลก
คือต้องอั้นขำให้ได้
ใช่ต้องอั้นขำไม่ได้แล้วให้อยู่นิ่งๆแต่มันไม่ค่อยเป็นอย่างที่คิดเลยมันอยู่นิ่งไม่ค่อยได้แล้วก็
ส่วนใหญ่หลุดขำใครหลุดขำใครบ้าง
ขำใคร
อะไรนะ
หลุดหลุดหลุดขำใครที่สุด
โอ้โห โอ้โหจริงๆทุกคนผมว่าทุกคนคือถ้าดูในหนังดีๆตั้งใจดูดีๆคุณจะเห็นว่ามานะแอบยิ้มตลอดเวลา
ใช่
ผมชอบมากเลยนะฉากที่หน้าเหมือนพี่แล้วมันประกบพี่ เป็นน้องอะไร
เหมือนเหมือนมากมาก
โอ๊ตปราโมทย์มาเจอโอ๊ตปราโมทย์
เหมือนมาก
เรื่องนี้ถือว่าเป็นการเผยอีกร่างหนึ่งของนายที่อาจจะคนอาจจะไม่ได้เห็นตลก
ใช่ใช่ก็สนุกสนานมากเราได้ยินพี่โอ๊ตเล่าให้ฟังตลอดเกี่ยวกับทีมพี่ยอดแล้วก็ระลึกแล้วก็พอมาทำก็คือไว้ใจอย่างเดียวแล้วก็สนุกสนาน
ไปแล้ว
เอาไปแล้วสนุกสนานไปกับบทแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจอยากให้ทุกคนได้มาติดตามเรื่องนี้กันเพราะว่ามันมันคลายเครียดครับผมมันคลายเครียดแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะสนุกสนานไปกับพวกเราด้วยครับ
หลังจากนี้จะจะรับแบบว่าละครอะไรที่เป็นทางตลก comedy เลยไหม
ยินดีชอบชอบอยากอยาก
แล้ววันนี้สักหนึ่งมุก
โอ้โห โอ้โห
เร็วไหม
เตรียมปอดโยก
คุณมาตรงกลางกัน
อ้าวโดดเด่นโดดเด่นโดดเด่น
เอางี้แล้วกันผมอาจจะให้อะไรทุกคนได้ไม่มากนะครับแต่ว่าผม
อย่าซ้ำนะอย่าซ้ำนะ
ผมอาจจะเล่นได้ไม่เต็มที่แหละเพราะวันนี้ผมทะเลาะกับแฟนมาผมมีเรื่องเล่าอยู่สามเรื่อง
เรื่องอะไรฮะ
เรื่องแรกขับรถมาที่พารากอนที่นี่ครับผมผมก็ขับรถรีบกลัวมาไม่ทันผมก็ฝ่าไฟแดง
เออ
ฝ่าไฟแดงแฟนผมก็ด่าบอกฝ่าไฟแดงทำไมผมก็บอกไม่ต้องยุ่งผมเป็นคนขับ
เออ อ่า
จบแล้วเรื่องแรก
อ่า
เรื่องที่สองครับเรื่องที่สองมากินข้าวที่นี่
เออ
ผมอยากกินอาหารญี่ปุ่น
เออ
แฟนพาเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ่า
ผมบอกไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยากกินอาหารญี่ปุ่น
อ่า
แฟนบอกไม่ต้องยุ่งกูเป็นคนสั่ง
อ่า
เรื่องที่สองจบแล้ว
อ่า
แล้วไปเรื่องที่สี่
ครับ
อ้าวเรื่องที่สามก่อน
ไม่ต้องยุ่งผมเป็นคนเล่า
อ่า เฮ้ยใครใครก็ได้โทรตามพี่นุ้ยกลับมาหน่อย โทรตามพี่นุ้ยกลับมาหน่อยเมื่อกี้ช็อตจนเจ็บคอหมดแล้ว
แล้วมาไวด้วย
อ่าโอเคน้องน้องผู้หญิง
น้องออมเล็ตน้องออมเล็ต
น้องออมเล็ตน้องออมเล็ตก่อนเลย
นี่
เรื่องแรกของ
เรื่องแรกโดดเด่น โดดเด่นทุกคนฮะ
ก็คือแบบหลุดขำทุกซีนค่ะคือ พยายามกั้นขำให้มากที่สุดค่ะแต่คือแบบคือขนาดพยายามมากๆแล้วค่ะก็ยังยังแบบหลุดขำจนแบบโอ้โหต้องแบบเริ่มซีนใหม่เลย
ใครใครทำหนูเสียสมาธิที่สุด
ชี้เป้าเลยชี้เป้าเลย
พี่สองคนเนี้ยค่ะเพราะว่าเข้าฉากเข้าฉากกับพี่สองคนค่อนข้างเยอะค่ะใช่ก็แต่ว่าพี่เขาเก่งมากค่ะ จริงๆแบบไม่มีไม่มีฉากกับพี่โอ๊ตเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ค่อยได้เจอผ่านๆแต่ว่าน้องเจอจรัสน้องเจอจรัสโดดเด่นรอดูน้องโดดเด่น ดาวรุ่ง
แรงนะพี่
ใช่ครับแต่พวกเราคือดาวรุ่งพุ่งสู่เมรุ เราแก่แล้ว
อ่าพี่นายพี่นายไปฝาก
พี่นายพี่นายครับ
พี่นายมาฝากหน่อย
ฉีดยา นี่โดดเด่นโดดเด่น
ไม่ใช่
เห็นแสง
ก็ก็ฝากด้วยครับ ใครที่รอติดตามแบบเอ่อภาพยนตร์ที่ดูแล้วอารมณ์ดีได้เสียงหัวเราะแล้วดูง่ายดูกับใครก็ได้ดูดูกับ เอ่อน้องพี่สาวพ่อแม่ดูได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆ ที่ทำตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะ
อ่า
ไปร่วมสนุกกับเอ่อผู้ชมตามภาพยนตร์แล้วก็มีทรูปที่เราจะเดินไปเซอร์ไพรส์มีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามทางเพจช่องสามแล้วก็ทางทุกโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับมานะแมนวันที่แปดสิงหาคมวันแรกครับ
ครับ โดดเด่นโดดเด่นโดดเด่นเจอจรัสโดดเด่น เปล่งประกายโดดเด่นเจอจรัส
เฮ้ยพี่โอ๊ตมีคนจุ๊บแก้ม
มีมีร่องรอยหลักฐาน
ใคร
ไม่แม่แม่ผมเองเขาเขาเอาดอกไม้มาให้แล้ว
มีอะไรมีอะไรไม่เล่าแล้ววันหลังไม่พาไป
เอาจะให้ผมมาเล่าว่าแม่ผมมาหอมแก้มผมเนี่ยเหรอเพื่ออะไร
ไม่ก็เห็นเรื่องนั้นเล่าให้กูฟังจังเลยเรื่องนั้นน่ะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไม่เรื่องหนังภาพยนตร์ โดดเด่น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 
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ อินเสิร์ตนะครับ อินเสิร์ตครับ